กล่าวสุกันพระอาจารย์หลวงตามา ด้วยความเคารพ จริงๆแล้วผมไม่มีการบ้านที่จะส่งหลวงตาเลยนะครับเพราะว่า ผมก็ปฏิบัติตามที่หลวงตา ได้เมตตาสั่งสอนมาตลอด และตอนนี้ก็ยังยัง อยู่กับธรรมกินกับธรรมนอนกับธรรมอยู่ครับ
ดีแล้ว ได้อยู่คำว่า เอช่วยขยายความนี้ที่ว่าไอการปฏิบัติภายในเป็นยังไงที่ว่ากินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรม
เราผมรู้อยู่แก่ใจแล้วว่ากายนี้ไม่ใช่ของผมใจก็ไม่ใช่ของผมถ้าสี่กันห้าเป็นของโลกโดยเฉพาะ ผมก็
ไกลไหม
อยู่กับอยู่ปัจจุบัน
ไกลไหม
ผมผมก็อยู่กับปัจจุบันตลอดครับ การอยู่กับปัจจุบันของผมก็คือว่า ผมก็ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก หากมีอะไรเกิดขึ้น ผมรู้ว่าเป็นสังขาร ผมก็ดูมันเฉยๆไม่เข้าไปข้องแวะกับมัน หรือหรือถ้าเกิดมีการข้องแวะ ผมก็ดูว่า ถ้าผมข้องแวะมันไม่เกี่ยวกับผมเลย เท่านั้นครับ ได้แต่ว่าตอนนี้ เคยถามตัวเองบ่อยๆฮะว่า หลังจากที่มากราบหลวงพระหลวงตาแล้วเนี่ย การที่ต้องการพระนิพพานอย่าง อย่างเมื่อสมัยก่อนกับผมเนี่ย ต้องการพระนิพพาน ปฏิบัติเพื่อพระนิพพานแต่จริงๆแล้วเมื่อมาถึงกับหลวงตาแล้วเนี่ยหลวงตาก็จะ เน้นตรงที่ว่าเมื่อเราเองไม่มีอะไรแล้วแล้วเราจะเอาอะไรไปพระนิพพาน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติการปฏิบัติการปฏิบัติปัจจุบันปัจจุบันก็คืออยู่ปัจจุบัน รอเวลาว่าตานี้จบเท่านั้นเองครับ อย่างอื่นก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองไป
มัน รายละเอียดภายในอ่ะยังไม่พอ รายละเอียดภายในยังไม่พอหมอ คำว่ารายละเอียดภายในไม่พอหมายถึงว่า อยู่กับปัจจุบันนะถูกแล้วทุกปัจจุบันไม่หลงอดีต ไม่หลงอนาคต ปัจจุบัน แล้วก็ สังเกตเห็นว่า อาการทุกอาการน่ะทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทุกอาการเนี่ย มันไม่ว่าจะเป็นอาการใดก็ตามไม่ว่าจะถูกใจไม่ถูกใจ มันเกิดขึ้นมาจากความไม่มี ไม่มีอะไรปรากฏ มันเกิดของมันเองตามเหตุปัจจัย แล้วมันก็ดับมันไปเอง ต้องเห็นเนี่ยเห็นเห็นจากใจใจไม่มีตัวจิตตัวใจหรอก แต่มันเหมือนคล้ายๆกับว่าใจเนี่ยมันมีตา
ครับ
มันเห็นจากตาใจ หรือเขาเรียกว่าญาณเห็นจิตเหมือนดังตาเห็นรูปเป็นญาณ เป็นวิมุตติญาณทัศนะเป็นความรู้ของของธาตุรู้
ครับ
มันรู้ความจริงโดยที่ไม่มีตัวตนของผู้รู้ว่า มันอาการทุกอาการที่เป็นสิ่งใดเกิดเนี่ย สิ่งใดที่เกิดในใจเป็นทุกกิริยาอาการทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ไม่ว่าจะถูกใจไม่ถูกใจ ไม่ว่าจะเป็นบุญเป็นบาปเป็นกุศลอกุศลอะไรก็ตามมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นมาจากความไม่มีไม่มีอะไรปรากฏแล้วก็ดับหายไปในความไม่มีอะไรปรากฏ
ครับ
คือความไม่มีอะไรปรากฏเนี่ยมันไม่ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนแปลงเฉพาะสิ่งที่ปรากฏ ในขณะปัจจุบันขณะเนี่ยเมื่อมีสิ่งที่ปรากฏเนี่ยสิ่งที่ไม่ปรากฏก็คงไม่ปรากฏมันไม่มีอะไรปรากฏมันอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ความปรากฏเนี่ยมันเกิดดับอยู่ในความไม่ปรากฏ
ครับ
มันต้องเห็นด้วย ญาณเป็นญาณหรือ ปัญญาของ ธาตุรู้วิมุตติญาณทัศนะ หรือเห็นด้วยใจหรือตาใจเห็นด้วยตาใจเปรียบเหมือนใจมีตาแต่ตัวจิตตัวใจแท้ๆมันไม่มีหรอกมันไม่มีอะไรปรากฏ
ครับ
ความรู้กับมันเหมือนในความไม่มีอะไรปรากฏมันเหมือนกับเป็นความว่างของธรรมชาติ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติจักรวาล อันนั้นจักรวาลหาขอบเขตไม่ได้ เมื่อความรู้กับความว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกันซะแล้วเนี่ยมันทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไรจะไม่มีตัวตนผู้ไปยึดถืออะไรไม่มีตัวตนไปคาดหมายไปหวังไปเอาอะไร
ครับ
มัน ต้องมีความละเอียดอันเนี้ย ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปจนเห็นจริงๆอย่างที่หลวงตาพูดเนี่ย
ครับ
มันเหมือนอย่างนี้ ไอ้สิ่งที่ปรากฏในใจอ่ะมันจะต้อง ไอ้ในขณะที่เรายังไม่ไม่ได้เห็นความจริงจากใจจริงๆอ่ะ มันจะต้องโยนิโสมนสิการไว้ในใจคือรู้สึกไว้ในใจอย่างนั้นโดยแยบคายอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายคือ มันต้องเริ่มต้นที่ความไม่มีก่อน ความไม่มีมันเหมือนกับเนี่ยเปรียบเหมือนนะเปรียบเหมือนศาลาเราเนี่ยเป็นศาลาเปิดโล่งมันมีความว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
ในใจเราอ่ะมันเหมือนกับมีเป็นความว่างหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอยู่แล้วแต่ไม่ใช่เป็นความรู้สึกว่างที่ไปจับไว้นะหรือเป็นมโนความว่างเอาไว้ คือมันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏอยู่ในใจเราเนี่ยเราต้องเริ่มที่ความไม่มีก่อนไม่มีอะไรปรากฏ ซึ่งเปรียบเหมือนนะไม่ใช่ว่าเป็นความว่างเปรียบเหมือนเป็นความว่างของศาลานี้ความว่างเปล่าของศาลานี้ที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ แล้วมันก็มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นเป็นเป็นกุศลอกุศลไม่ว่าจะถูกใจไม่ถูกใจอาการนั้นน่ะมันก็เหมือนผ้าผืนเนี้ย ที่มันเกิดขึ้นมาในความไม่มี มันต้องเริ่มต้นที่ มันเริ่มต้นที่ความไม่มีก่อน ที่ความไม่มีแล้วก็มันมีขึ้นมา ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อ่ะมีขึ้นมาเหมือนผ้าผืนเนี้ยมันมีขึ้นมา นั้นอาการทุกอาการเนี่ยเหมือนผ้าผืนเนี้ยที่ผ้าผืนเนี้ยที่เวลามันมันมันลอยขึ้นมาเนี่ยมันจะมีลักษณะของรูปร่างของผ้าต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งเรียกว่าอาการทุกอาการที่เกิดเกิดดับในปัจจุบันเนี่ย มันจะเหมือนผ้าผืนเนี้ย มันจะไม่เหมือนกันทุกอาการ แต่มันจะไม่มีคนไปรองรับนะมันเกิดเองดับเอง ผ้าผืนนี้เกิดเองดับเองแต่สิ่งที่เป็นอมตะตลอดกาลไม่เกิดไม่ดับก็คือ ความไม่มีอะไรปรากฏซึ่งเปรียบเหมือนความว่าง
ความไม่มี
ความว่างเปล่าของเนี่ยธรรมชาติของในศาลานี้กับข้างนอกเนี่ยเป็นความว่างของอนันตจักรวาลความว่างเดียวกันความว่างเปล่าเดียวกันไม่ได้แบ่งแยกความว่างเปล่าภายในใจกับกับภายนอกแตกต่างกันเป็นความว่างอันเดียวกันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏเหมือนกัน เนี่ยธาตุรู้เนี่ยมันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏ ไอ้ส่วนไอ้ความว่างเนี่ยถ้าเป็นอากาศเนี่ยมันจะมองเห็นได้โดยตาเนี่ยเหมือนตรงนี้เป็นที่ว่างเข้ามาเข้ามาขยับมาตรงนี้เป็นที่ว่าง ไอ้ส่วนในความรู้สึกว่างข้างในอ่ะมันเป็นเวทนา เป็นธรรมอารมณ์คือเป็นเป็นเวทนาที่ถูกใจเราจึงเป็นสุขเวทนา แต่ถ้าเป็นมโนความว่างไว้เป็นมโนมโนไว้เลยมโนความว่างเหมือนดังอวกาศอันนั้นมโนเหมือนบิ้วอารมณ์ อันนั้นอันนั้นเป็นของปลอม
ครับ
แต่ถ้าเป็นความไม่มีอะไรจริงๆในใจมันเริ่มต้นที่ความไม่มีอะไรแล้วก็มันมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มีอาการอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือนผ้าผืนนี้ที่ที่เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไอ้ความไม่มีอะไรเกิดดับเนี่ยมันไม่ไม่ได้เกิดดับแต่มันมีความเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับ ธรรมชาติทั้งภายนอกในจักรวาลและในร่างกายจิตใจเรามันเหมือนกันมีแค่สองอย่างคือ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเป็นธรรมดาสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับเป็นของธรรมดา สิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับสิ่งนั้นไม่ตายเป็นอมตะ พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก พระองค์ดับไปเฉพาะเป็นขี้เถ้าเฉพาะส่วนที่เป็นขันธ์ห้าที่เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่ธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายไม่เกิดไม่ดับเนี่ย ไปรวมอยู่นั่นหมดแล้วพระพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทุกพระองค์ไปรวมอยู่ในในธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายที่ไม่สามารถจะ เอาอายตนะประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจเอาตาทิพย์ไปมองเห็นได้ อาจารย์ใช้ความคิดวิเคราะห์ไปก็ไม่ได้มันเป็นความรู้จากใจเป็นความรู้ได้ใจเรียกว่าญาณเป็นความรู้ของพุทธะ ไม่ทราบจะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
มันต้องละเอียดกว่านี้เพราะฉะนั้นโยมหมอเนี่ยใช้ความรู้ความเข้าใจช่วย
ครับ ครับ
ก็ถูกอยู่แล้วล่ะตอนแรกๆนะใช้ความรู้ความเข้าใจช่วย
ครับ
เหมือนกับเป็นโยนิโสมนสิการเนี่ยคือรู้สึกอย่างนั้นไว้ในใจจากความไม่มีแล้วก็มีขึ้นมา
ครับ
ในความรู้สึกนี้จะต้องไม่หายไป
ครับ
คือเป็นความรู้สึกไว้ก่อนไว้ในใจโดยแยบคายต่อเนื่องไม่ขาดสาย แล้วก็มันมีความมีขึ้นมาจากความไม่มีตอนนี้เห็นจริงจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นแค่สัญญาจำเอา
อืมครับ
ไม่ใช่มโนเอาแต่เห็นจริงๆจากใจจริงๆว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับเป็นอมตะ
ครับ ครับผม
พระโสดาบันกับพระอรหันต์ต่างกันตรงไหน พระโสดาบันไปเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ ก็บรรลุนิพพานไปหรือว่าเป็นพระโสดาบันประเภทเอกพีชีก็จะเกิดอีกชาติเดียวก็บรรลุนิพพานไป กับต่างกับพระอรหันต์ตรงไหนพระโสดาบันเห็นเห็นเนี่ย เห็นสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาเหมือนกับเห็นผ้าผืนนี้พระโสดาบันเห็นแต่ผ้า ผ้าผืนนี้ที่สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา เห็นแล้วก็เห็นแบบเนี้ยไม่เห็นว่ามีสิ่งใดเที่ยงเลยมีแต่ความไม่เที่ยงไม่เที่ยงสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาไม่มีสิ่งใดเที่ยงเลยพระโสดาบันเห็นแบบนี้ ดังตัวอย่างก็คือพระโกณฑัญญะฟังธรรมมาจากกัปปนสูตรปัญจวัคคีย์ทั้งห้าฟังพระพุทธเจ้าตรัส เอ่อเรื่องธรรมจักรกัปปนสูตรจบก็เป่งขึ้นมาในใจโพล่งขึ้นมาในใจว่าโอ้ยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นมาธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาพระโสดาบันมุ่งเห็นสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ ไม่มีสิ่งใดยึดมั่นถือมั่นได้สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเป็นธรรมดาไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ แล้วพระโสดาบันต่างกับพระอรหันต์ตรงไหน พระโสดาบันต่างพระอรหันต์ตรงนั้นตรงที่ว่าพระโสพระอรหันต์เห็นกว้างขวางกว่าเห็นว่าสิ่งเกิดดับเนี่ยเกิดดับอยู่ในธรรมชาติ ที่ไม่เกิดดับเป็นเหมือนกับเป็นความว่างเปล่าของธรรมชาติของอนันตจักรวาลหาขอบเขตไม่ได้มีความรู้ออกมาจากธาตุธาตุที่เป็นความว่างเปล่านั้นไม่ใช่ว่ายึดเอาความว่างนั้นเป็นนิพพานคือเป็นความรู้ธาตุรู้นั่นแหละคือเรียกว่าธาตุนิพพานที่มารวมอยู่ในความว่าง แต่ไม่สามารถมองเห็นได้แต่ความว่างความว่างมองเห็นได้ แต่ธาตุรู้ไม่สามารถมองเห็นได้แต่ในความว่างมีธาตุรู้รวมอยู่ รวมว่าสิ่งเกิดดับเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับ นั้นพระอรหันต์เนี่ยเห็นกว้างขวางกว่าและสุดท้ายใจของพระอรหันต์เนี่ยก็ไม่ยึดอะไรเลย
อืม
รู้รู้ความจริงอันนี้แต่แล้วก็ไม่ยึดอะไรไม่ยึดทั้งไม่ยึดทั้งสิ่งเกิดดับและไม่ได้ยึดทั้งสิ่งที่ไม่เกิดดับ
ไม่ ครับ อืมครับ
และใจของท่านน่ะก็เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับเป็นอมตะตลอดกาลดังนั้นพระพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกไม่ได้ตายแล้วสาบสูญนะ
ครับ
ตายเฉพาะขันธ์ห้าเป็นขี้เถ้าแต่ไปรวมอยู่ในธรรมไม่เกิดไม่ตาย
อืม
รวมในนั้นหมดพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีไปรวมอยู่ในนั้นหมดเลยแต่ไม่ปรากฏ แต่จะปรากฏปรากฏขึ้นมาต่อเมื่อมีผู้มีศรัทธาตรงศรัทธาไม่งอนแง่นคลอนแคลน ศรัทธาในพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะศรัทธาในพระสัทธรรมคำสอนของพุทธเจ้าที่พุทธเจ้าตรัสรู้ แล้วก็ความศรัทธาไม่งอนแง่นคลอนแคลน แล้วก็ท่านนั้นมีบุญวาสนาบารมีที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่สั่งสมมาแล้วก็ ถึงเวลาเหตุปัจจัยพร้อมก็จะพบกันได้ในสังขารที่ออกมาจากวิสังขาร
ครับ
สังขารเนี่ยมันปรุงออกมาจากสังขารคือปรุงออกมาจากอัตตาตัวตนอันนี้ก็จะเป็นเป็นสมมุติเป็นกิเลสตัณหาเป็นทุกข์เรื่อยไปแต่สังขารที่ปรุงออกมาเนี่ยปรุงแต่งออกมาจากวิมุตติเนี่ยนั่นคือบารมี
อืม
บารมี
ครับ
ของแต่ละท่านไม่เหมือนกันพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกมีบารมีไม่เหมือนกันบุญบารมีไม่เท่ากันแต่ไปรวมอยู่ในธรรมไม่เกิดไม่ตายเหมือนกัน ในธรรมไม่เกิดไม่ตายไม่แตกต่างกันในวิมุตติไม่แตกต่างกันแต่เวลามีสังขารปรุงออกมา มาพบกันได้เพราะมีพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกมาพบกันได้ ใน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 สมมุติที่ออกมาจากวิมุตติมาพบกันได้แต่วิมุตติเนี่ยพบกันไม่ได้เพราะไม่มีอะไรปรากฏแต่สมมุติที่ออกมาจากวิมุตติเนี่ยพบกันได้
อืมครับ
พบกันได้แล้วก็หายไปดังนั้นพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกเนี่ยที่มาพบได้น่ะไม่ได้ว่ามาตัวจริงนะเพราะว่าตัวจริงหายไปหมดแล้ว
อืม
เหลือแต่ ธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายเหลือแต่ความจริงอันสูงสุดคืออ่าความจริงอันสูงสุดที่เหมือนหนังสือเราที่ว่าสัจธรรมหรือว่า ultimate truth เนี่ย ultimate truth เนี่ย เหลือแต่อันนี้เอง ความจริงอันสูงสุดเนี่ยเนี่ย จิตบริสุทธิ์ นั่นแหละอันนั้นน่ะพบกันไม่ได้แต่วิมุตติแต่สมมุติเนี่ยที่ออกมาจากวิมุตติเนี่ยสามารถพบกันได้แล้วหายไปได้แต่สมมุติที่ออกมาจากวิมุตติไม่ได้เป็นตัวจริงนะไม่ได้เป็นตัวจริงพระเจ้าบรรโตเป็นเพียงแค่ สมมุติสมมุติที่ปรุงออกมา แล้วก็สื่อสารกันแล้วหายไป ต้องเข้าใจเรื่องสมมุติที่ออกมาจากวิมุตติแล้วก็สมมุติที่ออกมาจากสมมุติ
สังขารครับ
เข้าใจเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้มันจะละเอียดขึ้นไปอีกหมอไม่ใช่ว่าแค่เราก็อยู่ไปรอวันแค่ขันธ์ห้าแตกดับแต่จริงๆอ่ะ มันก่อนถึงเวลานั้นมันเห็นไปแล้ว มันเห็นด้วยหลวงตาเขาบอกว่าเห็นด้วยญาณ ญาณญาณเห็นจิตเหมือนตาเห็นรูป แต่หลวงตาชอบพูดว่ามันมันเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจไปเลยไม่ต้องไปแปลความอีกชั้นหนึ่งว่าญาณคืออะไร มันเห็นได้ใจเพราะใจเป็นธาตุรู้เลยเห็นได้ใจรู้ได้ใจเหมือนเหมือนใจมีตาเห็นจิตเกิดเนี่ย เห็นจิตเกิดดับเหมือนกับตาเห็นรูปเนี่ยเหมือนเหมือนอย่างเงี้ย เห็นเห็นเห็นอาการเห็นสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเป็นธรรมดา
ครับ
แต่สิ่งเกิดดับเนี่ยมันเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ
ครับ
ไม่ไม่มีอะไรปรากฏเป็นอมตะตลอดกาล
ครับ
ต้องละเอียดนะหมอนะเออ ละเอียดสังเกตเอา มันไม่พ้นการสังเกตไปได้หรอก ถ้ามันพ้นการสังเกตไปได้เราไม่ทุกคนเราพวกเราทุกคนไม่สามารถสังเกตได้แล้วก็ ไม่มีหรอกในโลกนี้พระอรหันต์ ที่ตรัสรู้ตามพุทธเจ้าไม่มีเพราะว่าพระอรหันต์สาวกเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มายอมรับว่าท่านเป็นพระอรหันต์เนี่ย ก็ท่านก็เป็นชาวไร่ชาวนาไม่ได้เรียนหนังสือก็มีแต่ท่านเนี่ย ก็เรียนรู้จากพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ย เรียนรู้จากพระพุทธเจ้าแล้วก็ต่อมาจนถึงเรียนรู้จากพระอริยสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์ เรียนรู้มาโดยการที่ท่านก็บอกแบบนี้แน่แล้วก็สังเกตเอา มันอย่างอื่นมันไม่มันไม่สามารถที่จะใช้ได้ใช้การวิเคราะห์ไปก็ไม่สามารถพบธาตุรู้ได้ มันจะต้องใช้การสังเกตเอาอย่างที่หลวงตาพูดอะสังเกตจนเห็นความจริงโดยโยนิโสมนสิการนำร่องไว้ก่อนว่ามันทุกอย่างเนี่ยมันมันความไม่มีก่อนเป็นพื้นแล้วก็มันก็เกิดมาจากความไม่มีไม่ใช่ไปเริ่มต้นที่มีแล้วพยายามทำลายความมีให้ไปเป็นความไม่มีนะอันนี้เป็นความผิดพลาดมหันต์คือหลายคนปฏิบัติคือพยายามทำลายความรู้สึกเป็นตัวเราอ่ะให้มันสลายไปแล้วกลายไปเป็นความไม่มีไม่ใช่นะนั้นผิดมันคือมันต้องเริ่มต้นที่ความไม่มีแล้วก็มันมีขึ้นมามีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อะไรขึ้นมามันต้องเริ่มต้นโยนิโสมนสิการให้ถูกต้องซะก่อนเป็นสัมมาทิฏฐิก่อน โยนิโสมนสิการที่เป็นสัมมาทิฏฐิมันเหมือนอย่างเงี้ย ไอ้หมอเดินทางจากกรุงเทพจะมาที่พุทธธรรมสถานปัญจคีรีเนี่ย มาที่นี่ หมอก่อนจะออกจากกรุงเทพหมอก็ต้องรู้แล้วว่า จะออกจากกรุงเทพไปต้องออกทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกต้องออกมาทางอีสานใช่ไหมพุทธธรรมสถานปัญจคีรีอยู่เขาใหญ่ต้องมาทางอีสานแล้วมาตามถนนมิตรภาพใช่ไหมดังนั้นหมอเวลาออกมาหมอก็โยนิโสมนสิการอยู่แล้วในใจว่าต้องมาตามถนนมิตรภาพ ไม่ไปถนนสายอื่นไม่ไปถนนธนบุรีปากท่อที่ออกไปสายใต้ไม่ไปถนนวิภาวดีไปไปสายเอเชียออกไปทางสายเหนือหรือไปถนนสุขุมวิทออกไปทางระยองจันทบุรีตราดสายตะวันออกต้องมาถ่ายสายมิตรภาพที่มาทาง อีสานเนี่ยมาทางอีสาน เนี่ยเรียกว่าโยนิโสมนสิการเส้นทางไว้ เส้นทางอริยมรรคอริยผลไว้ แล้วก็พอหมอออกเดินทางหมอก็เดินทางแนวเลยตามทางอริยมรรคอริยผลที่ ที่หมอโยนิโสมนสิการไว้ในใจ ตอนระหว่างที่หมอเดินทางเนี่ยหมอก็ยังไม่ถึงประจักษ์ไม่ใช่ออกจากกรุงเทพปุ๊บก็ถึงเลย มาถึงพุทธธรรมสถานปัญจคีรีที่เขาใหญ่อีสานนี่เลย หมอก็จะต้องค่อยๆเดินทางมา อริยมรรคอริยผลเนี่ย ทางอยู่ในใจอ่ะที่หลวงตาพูดไว้เนี่ยคือความทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นมาจากความไม่มีก่อนที่ในร่างกายเราเนี่ยในธรรมชาติเนี่ยก็ไม่มีตัวเรา และในใจก็ไม่มีจิตไม่มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่เป็นจิตใจของเราเป็นอาการของจิตแล้วสุดท้ายก็มันก็เริ่มมาจากความไม่มีตัวเราเนี่ยก็เริ่มมาจากความไม่มีตัวเราในธรรมชาตินี้แล้วก็มีตัวเราโผล่ขึ้นมา เนี่ยมีตัวหมอมานั่งคุยกับหลวงตานี่แล้วก็จิตใจอ่ะมันก็เริ่มมาจากความไม่มีแล้วก็มีมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ขึ้นมาก็เริ่มมานั่งคุยกับหลวงตาได้เนี่ยเพราะมันเริ่มต้นมาจากความไม่มีนะแต่ผู้ปฏิบัติเนี่ยมันไปทำลายความมีเพื่อจะให้ไปเป็นความไม่มีมันตรงกันข้ามสลับกับหัวกันกับหัวกับหางคือถ้าทำแบบเนี้ยมันก็เท่ากับว่ามาถึงปุ๊บพอเริ่มจะมาก็มาถึงพุทธธรรมสถานปัญจคีรีแล้วก็เดินทางที่หลัง มันไม่ใช่นะมันต้องมาจากความไม่มีก่อน เออเริ่มที่ไม่มีแล้วมันมีก็เห็นจริงๆว่าเออไอ้ไอ้ความมีเนี่ยมันมันมาจากความไม่มีแล้วมันก็หายไปในความไม่มีไอ้ความไม่มีนะเป็นอมตะนะไม่ใช่เกิดตอนเกิดความมีแล้วไอ้ความไม่มีหายไปนะไอ้ความไม่มีนะมันไม่ได้เกิดดับมันไม่หายไปมันหายไปเฉพาะความมีที่เกิดดับในความไม่มีดังนั้นมันจึงมีที่ว่าหลวงปู่มั่นบริทโตท่านเขียนไว้ในขันธวิมุตติมังคีธรรมะว่าอะไรเอ่ยมีไม่มี นี่คือประโยคแรกเออวลีแรกคือมีไม่มี บรรทัดที่สองไม่มีมี เนี่ย อะไรเอ่ยมีไม่มี บรรทัดที่สองไม่มีมี นั่นแหละที่ท่านไปเวลาหลวงตาไปปฏิบัติอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็เอาอันนี้มาถามแรกเลยบอกว่าไปตีปริศนาธรรมนี่ออกคืออะไรเอ่ยมีไม่มี ไม่มีมี เคยเจอเคยได้ฟังไหม อ่าไหนแปลว่าไงนะดิ อ่าเอาใหม่พูดดิ
คำคำว่ามีแล้วไม่มีก็คือว่า เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ว่าเรามีตัวเรา เรามีตัวเรามีของเรามีที่เป็นของเราจนปัจจุบันนี้ในสายตาปัจจุบันของของมนุษย์ทั่วไปนี่คือมี แต่จริงๆแล้วมันไม่มีเพราะว่ามันไม่ใช่ของเรามันต้องสลายตัวไป มันต้องหายไป คำว่าไม่มีแล้วมี ก็คือว่าบังเอิญผมอ่านมาเยอะนิดนึงตรงที่ว่าคำว่าไม่มีคือมีนี่ก็คือหมายว่า คำว่านิพพานเนี่ยมันไม่เห็นว่ามี คือคนทั่วไปก็มองไม่เห็นว่ามี แต่คิดว่ามี ไม่มี เมื่อคนทั่วไปมองไม่เห็นว่ามี ก็มักจะ ทำตามอำเภอใจไปเรื่อย แต่ในขณะเดียวกันไอ้คำว่าไม่มีคือมีนั่นคือคำว่าไม่มี นิพพานที่เรามองไม่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันมี สรุปแล้วมีกับไม่มี ของนิพพานกับไม่มีนิพพานเนี่ย มันก็คนละเรื่องกัน ครับผม
ความจริงก็คือคำประโยชน์แรกคือมีไม่มีหมายถึงว่าสิ่งที่มีทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายก็กลับคืนไปสู่ความไม่มีไม่มีสิ่งใดเที่ยงไม่มีสิ่งใดยั่งยืน มีแล้วก็กลับคืนไปสู่ความไม่มีไม่มีสิ่งที่ไม่มีสิ่งใดที่ยึดมั่นถือมั่นได้นี่คือมีมีคือไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ แล้วก็บรรทัดสุดท้าย ไม่มีมีหมายถึงว่า ไม่มีนั่นแหละเป็นธรรมที่มั่นคง ผู้ใดปฏิบัติถึงธรรมที่ไม่มี ไม่มีนั่นแหละคือธรรมที่มั่นคงนี่แหละคือ องค์ธรรมเอกวิเวกจริง